สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับคันนี้ครับผม Jazz GE ครับ วันนี้มาจัดชุดใหญ่เลยนะครับ ส่วนสินค้าจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับอ่าเริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับผมโช้ค H-Drive S Spec นะครับ ตัวนี้ปรับได้ สามสิบ ระดับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรับประกันให้ สอง ปีด้วยนะครับ แล้วก็สินค้าชิ้นต่อมาครับจะเป็น ปีกนก Hardrace นะครับ ไอเทมยอดฮิตอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวนี้เลย ลูกหมากกันโคลงหน้า Hardrace นะครับ แล้วก็ต่อท้ายกันด้วยนี่ครับผมกลมๆตัวนี้คือบูชคานหลังนะครับ แล้วก็มีในส่วนของยางเบ้าโช้คหน้านะครับ สำหรับ Jazz GE ก็คันนี้ก็คือใช้งานมานานแล้วนะครับ ชิ้นส่วนก็เสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับอะไหล่ของ Hardrace เราก็มีรองรับมีจำหน่ายแทบจะทุกจุด เรียกได้ว่าทั้งคันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนไหนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถเข้าไปดูสินค้าได้ในเว็บไซต์ hardrace dot com นะครับ หรืออยากสอบถามก็ติดต่อมาที่หน้าเพจ ts motor sport หรือว่าเพจ Hardrace Thailand ก็ได้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะพาไปชมรถคันไหนสินค้าอะไรก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย